ครับผมก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ่าวบ้านแฟมิลี่นะครับผม เอาละ วันนี้ นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาย่างสเต็กกินกันนะครับผมนี่ สเต็กนะครับผมเป็น ทีโบนเหมือนกัน ทีโบน วัวขุนนะครับสเต็กแช่แข็งครับผม นี่ครับ ครับผม นี่ครับ 3 ถุงจะมี1 ถุง <laughs> 1 ถุงจะมี3 ชิ้นนะครับ นะครับก็
เนื้อทีโบนนะครับ
เนื้อทีโบน นะครับผม
อื้อหือ
สวยๆครับ
เนื้อเด้งๆ
ใส่ลงไปนะครับนี่ครับอุ้ย ร้อน นะครับ เราจะย่างแบบมีเนียมแร้นะครับผม โอ้โหเสียง ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ทุ่งหญ้าสวาน่านะครับประเทศสหรัฐอเมริกาครับ อินเดีย สเปน ลาวครับ <laughs> กัมพูชาด้วย <laughs> วันนี้ก็อยู่กับเชฟมอดออดแอนนะครับแต่ เชฟมอดไม่ยอมทำอ่ะบอกคือทำเองวะครับ อย่างนี้ใจเย็น เอา <coughs> ท่านผู้ชมครับดูนี่ครับ คือทายดูครับว่านี่เป็นเนื้ออย่างครับนี่ มันเป็นเนื้อแห่งความรักครับ ทำไมมันถึงเป็นเนื้อแห่งความรักเพราะมันเป็นเนื้อคู่ครับนี่ครับ <laughs> มกฟืด คนบัดตลกแล้วมาเล่นตลกมันก็ยังเอี้ยครับผมมาดูเนื้อกันดีกว่าครับ โอ้ นี่ครับเริ่มละลายแล้วครับ น้ำเริ่ม ยดติ่งๆแล้วครับ ค่อยๆย่างกันไปเนาะครับเนาะ พอดีไปแมคโครกันมาครับผม ไม่รู้จะทำอะไรกินเอาสเต็กมาย่างกินครับ นั่งอยู่นี่ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวครับผม เมื่อกี้ผมเห็นสิงโตครับจ้างแอฟริกาเดินกายไปครับ พอดียีราฟไล่ไปฮื้อครับผม ผมก็เลยรู้สึกปลอดภัยครับ มียีราฟแล้วก็นกคุ้มช่วยกันไล่สิงโตไปปุ่นนะครับ เสือชีตาก็หนีย้อนนกคุ้มครับ นกคุ้มไล่เตะครับ ไปปุ่น
เก้า
นี่ครับผม และแล้วเนี่ยเขาก็ เป็นที่สวยงามแล้วครับผม น่าจะสุกละ สุกละ เราจะทำแบบมีเดียมแรนะครับผม นี่ครับผม
เป็นมีเดียมแรเลย
จะเป็นหรือเปล่านะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับผม นี่ เฮ้ ผมจะทำการ ปรุงนะครับ ด้วยเกลือนะครับผม นี่เกลือป่นและพริกไทย เดี๋ยวผมใส่พริกไทยก่อนนะครับ ไทยนิดนึงครับ นี่ โอเค ต่อไปครับโรยเกลือครับ ท่านผู้ชมคงจะโห่นะครับเปิดโรยกันอย่างไรนะครับผม <laughs> โอเคครับผม เรามาทำการหั่นกันเลยครับผม อุ้ย ดูครับ ดูเนื้อข้างในครับ ยังแดงอยู่มีเดียมครับมีเดียม นี่ครับผม
เกือบสุก
<laughs> ติดมันติดมัน เดี๋ยวผมจะ นี่โอ้โหนี่ครับผม ดูเนี่ยครับ นี่ครับผม นี่ท่านผู้ชมครับ
เนื้อแดงๆ
มีเดียมแล้วครับ
อ๋อมือเป็นมาสั่นนี่
สุดยอดครับ
เดี๋ยวมือสั่น
ฮะ
กล้องสั่นดึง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 นี่ คืออะไรนี่
นี่ครับผมแบบมีเดียมแรเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับ สุดยอดครับผม ครับ มันหอมครับ เนื้อนุ่มครับผม เนื้อมันจะนุ่มๆหอมๆ กินเหมือนนมๆครับ นี่ครับผม จะนุ่มๆหอมๆนะครับผม ชุ่มฉ่ำครับ กินไปละละลายได้ปากอะครับผม นั่งกินนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงครับ ต้องระแวงทั้งเสือทั้งสิงโตนะครับผม
ขอเหยาคม
นะครับ เชฟมอสออดแอดครับ เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับอ๋อยังอ่ะยังแล้วยัง เหมาะเหมาะเหมาะ เอาต่อต่อต่อ
ติดไหน เนื้อติดมัน
หน่อยหน่อย ติดมันนี่ติดมัน
อันนี้ซุปเลยเนี่ย
ครับผม แถมชมดูสีหน้าการกินครับ บ่งบอกถึงความอร่อย <laughs> นี่ครับผม เนื้อติดมันครับ เอา ชนกัน ปิ้ง ครับผม สุดยอดครับ เพิ่งพลังเปิดมากนะครับเนาะ นี่ครับ ยอดครับสเต็กกับ มีเดียมแรครับผม นี่ครับ นั่งกินนี่ต้องระวังเสือด้วยนะครับที่มัน แอบมาแถวนี้แล้วครับเกีย สงสัยมันจะ ครับผมท่านผู้ชมครับ พวกผมจะต้องรีบกินแล้วครับผมเมื่อกี้มีเสือมาแล้วครับ เสือมาแวดแวดวันวันดำนี่ครับผม
มันก็เกลือตบตบตบก่อน
เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวบ้านของเราด้วยครับผม อยากให้ เฮาทำอย่างต่อไปนะครับผม คือคอมเมนต์ลงใต้คลิปนะครับ แล้วเฮาจะทำให้ครับผมเฮาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ โย่ ไอ้มันบ่าวบ้านอ่ะ เนี่ย น้ำลำไย <laughs> อ๋อ อ๋อ เย่ ถึงไอ้บอกคอยมีตั้งแต่มีตำรากุยลาบ องค์ขลงควายน้อยและนางจกกินมามาบเธอขาดน้ำลำไยและมันคงหมดสภาพไอ้ใส่ไปโบกเดี๋ยวไอ้ฮอนตองวาบวาบวันดีคืนดีไอ้จะไปจอมป่ามันคงจะดีถ้าไอ้น้องตัวหามาเจอไอ้น้องและไอ้จะเลี้ยงปิ้งป่าถ้าน้องบ่มาและไอ้จะปิ้งฮือมา ปิ้งฮือมาอะไรบะ แต่มันเนี่ยกะ <laughs> เอาฮิว่าเลย เอาที่สบายใจพอหมูเฮามันบ่าวบ้าน <laughs>